โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ วันนี้เป็นคิวของหนุ่มหล่อนะหนุ่มจริงๆแล้วก็เป็นหนุ่มอัมพวานะครับนะบ้านเกิดเขาอยู่อัมพวาแต่มาทำธุรกิจอยู่ที่กรุงเทพ วันนี้พาเจ้า X-ADV เรียกว่าเป็นที่ น่าอิจฉาของใครหลายๆคนถึงประวัติความเป็นมาของเจ้าคันนี้นะซึ่งตอนนี้ในคลิปเราเล่าไม่ได้นะใครอยากรู้ประวัติคันนี้ว่าเขาได้มายังไงเนี่ยมาคุยกันที่ร้านนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังมันเป็น destiny ของพี่เขานี่นะครับเจ้า X-ADV คันนี้ปี 2022 ย้ำว่ามันคือปี 2022 เหตุผลเพราะว่า นะครับเป็นเรื่องของสี นะครับแล้วก็สเปค 2022 นี่ อันนี้ถ้าคลิปนี้ถ้าเมียผมมีโอกาสได้ดูนะครับก็ให้ดูคุณภาพของกล้องด้วยนะครับว่าสงสัยต้องได้เปลี่ยนมือถือนะกล้องมันเริ่มกระตุกแล้วเซ็นเซอร์ เรากลับมาที่รถนะครับ X-ADV ปี 2022 คันอันนี้ใน book เป็นสีดำเนาะ ดำด้านดำด้าน สีดำด้านแบบนี้ครับ นี่เลยหล่อๆแบบนี้เลย นะครับ เราเดินดูรอบๆกันก่อน นี่ครับ ใหม่กริบกริบ นี่ นะครับโจทย์ของลูกค้าวันนี้นะครับก็คือขอชุดแต่งของแต่งเอาตามที่จำเป็นที่ต้องใช้งานในชีวิตประจำวันของแกนะครับแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานของเขานะครับรวมไปถึงการเดินทางท่องเที่ยวและการป้องกันตัวรถ อ้าวจัดให้ตามคำร้องเลยครับมีอะไรกันบ้างเรามาไล่เรียงกันดูนิดนึงครับสิ่งแรกอย่างแรกเลยที่เราเห็นชัดๆแล้วก็ถือว่าเป็น item ที่เราแนะนำอยู่เสมอนะครับสิ่งแรกเมื่อออกรถแล้วเนี่ยสาย touring ต้องมีก็คือ crash bar นะครับ crash bar กันล้มไม่ได้หมายความว่าติดแล้วรถคุณจะไม่ล้มนะติดเพื่อที่เวลาล้มแปะนะครับตัว crash bar แล้วก็ตัวการ์ดกันสไลด์ตัวนี้ครับเขาจะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้เขาเรียกอะไรเกิดความเสียหายต่อชุดสี นี่ครับ ถือว่าเป็นของมาตรฐานแล้วก็เป็นของที่ตอนนี้เนี่ยจำเป็นต้องมีจริงๆตัวของ SRC จะเป็นตัว full ตัว full ก็หมายถึงมีชิ้นบนและชิ้นล่างมาให้แบบนี้เลยเหมาะกับสาย touring แต่ในขณะเดียวกันสำหรับรถปี 2021 ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้แค่ชิ้นล่างชุดล่างชุดนี้นะชุดล่างชุดนี้นะของ SRC ก็สามารถสั่งได้นะครับจะมีเฉพาะชุดล่างจะมีแค่นี้แต่ทรงก็จะเป็นทรงนี้เลย นะครับทรงเป็นทรงนี้เลยไม่มีชุดบนสำหรับคนที่ชอบเรียบๆนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกรณีตอบคำถามว่าบางคนถามว่าถ้าซื้อชุดล่างมาแล้วอนาคตมาซื้อชุดบนเติมได้ไหมไม่มีแยกครับ ตั้งซื้อชุดใหม่ทั้งชุดที่มันมาทั้งบนและล่างแบบนี้ส่วนชุดล่างแค่นี้ที่เราเคยใส่ไปก่อนหน้านั้นถอดขายครับนี่คือคำแนะนำนะครับติดตั้งเรียบร้อยนะครับป้องกันได้อย่างดีมาพร้อมกับประกับกันสไลด์แบบนี้จาก SRC เขาเลยของแท้ๆของเขานี่ครับ โอเคเรื่องสัญญาเรื่องไฟนะไฟ ส่องสว่างที่ลูกค้ามีโจทย์ต้องการเพิ่มเติมเพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาอยากเอาไปท่องเที่ยวบ้างแล้วก็ บางครั้งเนี่ยจำเป็นต้องใช้เวลาใช้ในการเดินทางตอนกลางคืนนะครับเพราะนั้นเราก็เลยแนะนำไป2ชุดนะครับชุดไฟบนก็จะเป็น60ชุดไฟ60 วัตต์ทรงกลมนะครับของ OK Premium Premium แบบนี้นะครับจะแถมตัวฟิลเตอร์มาให้ด้วยเป็นฟิลเตอร์สีเหลืองสามารถที่จะถอดออกมาได้แบบนี้ครับ นี่ฮะเมื่อถอดฟิลเตอร์แล้วแสงก็จะเป็นแสงขาวนี่ครับใส่ฟิลเตอร์กลับเข้าไป ฟิลเตอร์ก็ค่อนข้างหนาแล้วก็เรียกว่าแน่นเลยนะครับไม่ต้องกังวลว่ามันจะปลิวหลุดหายไปนะครับส่วนชุดล่างนะครับชุดล่างก็จะเป็นอันนี้เนื่องจากว่าลูกค้าไปวิ่งทดสอบมาแล้วนะครับไปทริปมาแล้ว1ทริปนะครับอาจจะเห็นฝุ่นนิดนึงนะยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาด นะครับตัวชุดล่างเนี่ยชุดล่างเป็นทรงเหลี่ยมนะครับให้แสงสว่างในมุมกว้างนะครับตัวนี้ขนาด60 วัตต์เช่นกันของ OK Premium Premium แบบนี้เลยนะครับติดตั้งตำแหน่งนี้เราตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เราแนะนำนะครับเพื่อที่จะต้องการให้มันส่องพื้นถนนแสงฟิลเตอร์สีเหลืองเนี่ยมันทำให้เรามองเห็นถนนได้ชัดเจนโดยเฉพาะเวลาที่มีหมอกลงหรือโดยเฉพาะเวลาฝนตกหนักๆนะครับไฟแสงเหลือง ฟิลเตอร์สีเหลืองใช้ได้ดีมากนะครับ ถัดมาครับข้างใน การ์ดหม้อน้ำถือเป็น item ที่จำเป็นต้องมีนะครับการ์ดหม้อน้ำช่วยกันเศษหินเศษดินแล้วก็เวลาเราล้างรถจะได้มือจะได้ไม่เผลอไปเรียกว่าอะไรทำลายรังผึ้งนะครับผมนี่ฮะของ SRC เช่นการงานมาตรฐานเขาเลย อีกหนึ่ง item ที่สาย Upside Down ต้องมีนี่ครับ เป็นยางหุ้ม นะครับยางหุ้มโช้คนะครับยางหุ้มโช้ค Upside Down โดยเฉพาะนะครับใส่ได้ทั้ง X-ADV แล้วก็รถทุกรุ่นที่เป็นลักษณะเป็นโช้คหัวกลับนะครับเป็นของ item ที่เราแนะนำกันฝุ่นกันเศษหินเศษทรายเศษดินได้อย่างดีที่จะเข้าไปในตัวโช้คหรือจะไปทำลายซีลโช้คนั่นเองนะครับ กระเถิบขึ้นมาครับผม นะในส่วนของสวิตช์ข้างล่างเรามีสวิตช์ไฟ2ชุดนะพอมันเป็นสวิตช์ไฟ2ชุดเราจำเป็นต้องติดสวิตช์2ตัวนะครับเมื่อสวิตช์2ตัวและสวิตช์ของเราเป็นงานพรีเมียมกันน้ำเป็น CNC แบบนี้มันใช้พื้นที่ นะครับก็เลยมีความจำเป็นที่เราจะต้องใช้อะแดปเตอร์ นี่ครับเป็นบาร์อลูมิเนียมแบบนี้ครับทำตรงรุ่นให้กับ X-ADV เลย นี่ครับเป็นขา ตั้งขึ้นมาแล้วก็มีแกนอลูมิเนียมแบบนี้ครับเท่ๆ แล้วติดตั้งสวิตช์ไฟ ได้ทั้ง 2 สวิตช์เลยนี่นะครับ เพิ่มเติมในเมื่อมีพื้นที่เหลือนะครับ ก็ใส่ในส่วนของตัว USB Charger เข้าไปด้วย เป็น Fast Charge นะครับ 3.0 มี 2 พอร์ต ที่สำคัญคือเขามีสวิตช์ปิดเปิดต่างหากแยกด้วยนะครับ ป้องกันเราลืม แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นสำหรับรถคันนี้นะชุดไฟทั้ง 3 ชุดนี้นะครับ เราทำการต่อเข้ากับระบบ ACC ให้เป็นที่เรียบร้อย ป้องกันการเป็นภาระของแบตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลย กรณีที่เราลืมปิดไฟ นะ พอเราดับสวิตช์ off สวิตช์ปั๊บ ไฟชุดนี้ดับหมดนั่นเองนะครับผม ติดตั้งตัวที่ยึดโทรศัพท์ของ N-Star นะครับ หรือ North Star นะครับ ติดตั้งในตำแหน่งนี้ เหมือนดูจะเกะกะนะครับ แต่นี่ฮะเลี้ยวได้ปกติ นะครับ ไม่โดนอะไรเลยที่สำคัญเหตุผลที่เราตั้งบริเวณนี้ เพื่อที่ไม่ต้องการให้มันบังตัวหน้าจอนะครับ หรือเพื่อนๆจะดูเป็น GPS เราก็แนะนำตัวบาร์ตรงนี้ครับ เราเรียกว่าบาร์หลังชิว ตัวบาร์หลังชิวตัวนี้ทางร้าน Touring Edition ของเรามีจำหน่ายนะครับผมนะครับทำตรงรุ่นให้กับปี 2021 แล้วก็ปี 2018-19 ก็มีด้วยเช่นกัน ตรงนี้นะ ถ้าสมมุติว่าอยากได้เป็นลักษณะการดูเป็น GPS นะครับเถิบมาด้านล่างครับตัวนี้ครับ ก็ถือเป็นของจำเป็นออกรถแล้วต้องสั่งติดตั้งทันทีเลยนะครับ เราเรียกว่าตีนเป็ด หรือในชื่อทางศัพท์เทคนิคนะครับ เราเรียกว่าแผ่นรองขาตั้งข้าง นะครับ ชื่อเล่นของมันก็คือตีนเป็ดนั่นเอง เถิบมาดังหน้าหลังนิดนึงครับ ชุดนี้นะครับก็ถือเป็นของจำเป็นในยุคนี้สำหรับคนที่มีเวลาน้อยหรือไม่มีเวลาที่จะดูแลในส่วนของการ หยอดน้ำมันโซ่นะครับ ชุดนี้ครับแนะนำมากๆเลยนะครับ เป็น Scottoiler นะครับ เป็นอุปกรณ์นะครับ หยอดน้ำมันหล่อลื่นโซ่อัตโนมัตินะ ตัวนี้เป็นของ Scottoiler นี่ครับ ตัว Scottoiler เองจะมีทั้งหมด 3 รุ่น 3 ซีรีส์ 3 System ด้วยกัน ก็คือตัวนี้ที่เราติดตั้งเนี่ยเป็น System V นะครับ V System เนี่ยก็ย่อมาจาก Vacuum ก็คือการใช้หลักการใช้ก็คือหลักเอาอากาศนะครับ อากาศจากตัว สาย vacuum ของตัวรถนะครับ เพื่อที่จะดันน้ำมัน แล้วตัว body ของเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ในการจับแรงสั่นสะเทือนเพื่อที่จะหยดน้ำมันเวลาที่รถมีอาการสั่นสะเทือนหรือมีการออกวิ่งไป ในความหมายก็คือเวลาที่เราจอดอยู่เฉยๆ ไม่ได้ใช้งานไม่ได้ออกวิ่งนะครับ น้ำมันจะไม่หยดลงพื้น นะจะไม่มีน้ำมันหยดลงพื้นนองที่บ้านเราไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เวลาติดตั้งนี่ครับ นี่ติดตั้งเรียบร้อยซ่อนเซอร์เรียบร้อยนะครับสติกเกอร์นี่ช่วยได้เยอะมากนะครับ จะทำให้คนที่อาจจะเป็นช่างนะครับ หรือศูนย์บริการศูนย์ service ต่างๆ เวลาเขาจะถอดลงถอดล้อหรือถอดสเตอร์เนี่ยเขาจะได้ระวังมากขึ้นว่าเรามีระบบน้ำมันหล่อลื่นโซ่อยู่บริเวณนี้นะครับผม ตัวหัวฉีดนะครับ หัวฉีดเราทำการติดตั้งแล้วก็จ่ายเข้าไปที่บริเวณจุดนัดพบระหว่างโซ่กับสเตอร์จุดแรกที่เข้าระบบนี่ฮะ หรือเป็นจุดที่เราแนะนำ นี่เลยนะครับ ติดตั้งตัว Scottoiler นะครับ ชุดบังโซ่ยังใช้งานได้ปกติ ติดตั้งได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เกะกะคนซ้อนแต่อย่างใด ที่พักเท้าคนซ้อนนะครับ แล้วตัวกระบอกน้ำมันอยู่บริเวณนี้นี่นะครับ ถามว่าเราจะเอากระบอกน้ำมันเนี่ยไปซ่อนไว้ใต้เบาะได้ไหมก็ได้ แต่ มันก็หาองศายากหน่อยนะครับเพราะว่าตัวกระบอกน้ำมันเนี่ยมันไม่ควรจะนอนนะครับมันควรจะตั้งอย่างน้อยเนี่ย60 องศา 45 องศาก็พอไหวนะครับหรือ 90 นะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่เป็นตำแหน่งที่เราแนะนำนะ โอเคพระเอกของงานในวันนี้นะครับนี่ฮะ ชุดกล่องท้ายนะครับชุดกล่องท้ายเอาตัว rack ก่อนตัว rack ตัวนี้นะครับเป็นงานของ Panther นะครับ rack Panther เนี่ยเป็น rack ที่เรากล้ารับประกันเรื่องความแข็งแรง นะครับ ตัวนี้ทำมาให้กับปี 2021 ขึ้นมาโดยเฉพาะ ชุดขานะครับทำจากเหล็กที่แข็งแรงอบสี powder coat ให้อย่างดีมีชุดค้ำเพื่อป้องกันการเขาเรียกอะไร เตรียมรับบรรทุกน้ำหนักนะครับตัวนี้สามารถที่จะใส่ปี๊บอลูมิเนียมได้ถึง 65 ลิตรเลยทีเดียว นะครับ วันนี้ในส่วนของกล่องบนเนี่ยลูกค้าเลือกใช้กล่องบน GIVI ตัวนี้เป็น 45 ลิตรรหัสของเขาตัวนี้คือ GIVI B45NM นะครับ B45NM ตัว B45NM ตัวนี้ความจุก็คือใส่หมวกกันน็อกได้2ใบนะครับแล้วก็มาพร้อมดีไซน์ใหม่ๆแบบนี้เลยนี่ฮะ45 ลิตรใส่หมวกกันน็อก2ใบยังไงนี่เปิดให้ดูเลย หมวกกันน็อก2ใบที่วางปกติเลยนะ วางกันปกติเต็มใบเลยนี่ฮะ นี่ฮะ เต็มใบเลยนะครับแล้วตัวนี้เขาจะมีสายรั้งฝามาให้ นะครับสองข้างเลยแต่ส่วนสำคัญที่เราอยากแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานรุ่นนี้อยู่นะครับเวลาที่เราเปิดฝาไม่แนะนำให้ทิ้งฝาไปแบบนี้ นะครับมันจะทำให้ตัวสายรั้งเนี่ยอายุสั้นลงนะครับแนะนำว่าเวลาเราเปิดแล้วเนี่ยพยุงเขาหน่อยนะพยุงน้องนิดนึงแล้วปล่อยน้องได้นี่อย่างนี้เลยนะครับอ่ะ เพิ่มพิเศษก็คือว่าสำหรับใบนี้เนี่ยเราติดตั้งเบาะพิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับเบาะพิงตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตัว GIVI ในปัจจุบัน B43 ตัว B45 ตัวนี้นะครับเบาะพิงตรงรุ่นเขายังไม่มานะครับเพราะฉะนั้นเราทำการติดตั้งซึ่งใช้ทดแทนกันได้ก็จะเป็นเบาะพิงของ KAPPA ITALY นี่ครับติดตั้งเรียบร้อยเจาะรูเรียบร้อยนะครับ ถาดล็อกที่เราเลือกให้กับลูกค้าคันนี้นะครับเป็นถาดล็อก Heavy duty จะเห็นว่าหน้าตามันแปลกไปเห็นไหมเป็นถาดล็อกของ Heavy duty นะครับขอกุญแจหน่อยก็แจนะครับเดี๋ยวถอดตัวกล่องออกจากรถให้ดูจะได้เห็นถาดว่าเวลาถาดอยู่กับตัวรถเฉยๆโดยไม่มีกล่องหน้าตาเขาเป็นยังไงปึ๊บ นะครับกดล็อกครับ กดปุ่มบนสำหรับเปิดฝา นะครับ กดปุ่มล่างสำหรับถอดกล่องใช้ฝ่ามือบริเวณนี้นะครับหรือใครมีนิ้วโป้งแข็งๆจะดันก็แล้วแต่นะครับมือซ้ายจับมือจับครับกดปุ่มยกขึ้นถอยหลังแบบนี้ นี่ครับ ตัวถาด ทรงนี้เป็นถาด Heavy Duty แต่อย่างที่ย้ำนะครับว่าถาดตัวนี้เป็นของ KAPPA ITALY นะครับเป็นของ KAPPA ITALY ซึ่งสามารถที่จะใส่กับ GIVI ระบบ mono lock ย้ำนะ mono lock ได้หมดนี่ครับ เวลาใส่ง่ายๆแบบนี้เลย นะครับให้เดือยทั้งสองเดือยมันเข้ากับเขี้ยวล็อกเขา นะครับนี่ฮะมาดูด้านนี้ครับ เมื่อมันเข้าเขี้ยวล็อกแล้วเนี่ยเวลาเรากดลงด้านนี้กดปุ๊บมันล็อกทันทีเลย นี่ฮะเดี๋ยวฟังเสียงอีกทีนะ นี่ถือว่าล็อกแล้วนะครับ หมุนกุญแจกลับครับแล้วดึงกุญแจออกขับขี่ได้เลย อีกหนึ่งรายการที่ถือว่าเป็นไฮไลท์นี่นะเดี๋ยวขออนุญาตฟังเสียงหน่อยเนาะ หลายคนอยากฟังเสียง หาอะไรเนี่ย หากุญแจ นี่เราอยู่ในยุคของ keyless เราอยู่ในยุคของ keyless โอเค นี่ครับ นะครับ X-ADV ปี 2021 คันนี้นะครับเลือกใส่ท่อเทอร์มินี่ชื่อเล่นๆของเขาเรียกง่ายๆสั้นๆนะ เธอ ผมเอาจริงๆผมยังเรียกชื่อมันไม่ค่อยถูกเลยเทอร์มิโนนิโอเคนะครับเป็น เรียกว่าท่อพรีเมียมพรีเมียม กล้องดูพี่เขาหน่อยดูพี่เขาหน่อยเดี๋ยวเขาเดินชน จูงพี่เขาหน่อย นะครับนี่ฮะเสียงเนี่ยอันนี้เป็น slip-on อย่างเดียวนะครับเสียงเนี่ยไม่ดังนะครับขึ้นเขาใหญ่ได้สบายๆฟังเสียงนิดนึงจ่อเข้าไปครับจ่อเข้าไปครับ นี่อันนี้ยังใส่ silencer อยู่ ซึ่งเราไม่แนะนำให้ถอดนะถ้าถอดนี่ลั่นมาก นะครับ แล้วเดี๋ยวมีตอนสตาร์ทเดี๋ยวไทยจะถ่ายคลิปเก็บตอนสตาร์ทที่พี่เขาวิ่งออกไปด้วยว่าเสียงจริงๆมันเป็นยังไงนะโอเคครับผมท่อทรงนี้สวยมากส่วนตัวผมชอบมากนะทรงนี้แล้วก็ใบนี้นะครับ เป็นไทเทเนียมปลายจะเป็นปลายคาร์บอน Kevlar นะครับผม เท่ๆเลย โอเค ถือว่าจบถือว่าครบถือว่าหล่อนะครับสำหรับ X-ADV ปี 2022 คันนี้นะครับสนนราคาทุกชิ้นรวมถึงท่อด้วยนะเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมเลยขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรานะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ